และแน่นอนว่าความหลากหลายทางชีวภาพของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ตอนกลางวันยามค่ำคืนแบบนี้ยังมีความรู้อีกมากมายที่ครอบครัวตั้งกิจงามวงต้องออกไปค้นหาเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันคะอ๋อตอนนี้เราจะพาไปสํำรวจตุ๊กแกป่าค่ะซึ่งที่นี่มีตุ๊กแกป่าอยู่สองชนิดที่พบได้นะคะ ตามธรรมชาติก็คือตุ๊กแกป่าตะวันออกกับตุ๊กแกป่าดงพญายเย็นซึ่งดงพญาเย็นนี้เป็นสปีชีส์เฉพาะของที่นี่ที่ค้นพบที่นี่ตัวป่าตะวันออกจะเป็นลายขวางพาดอย่างนี้ค่ะส่วนดงพญายเย็นจะเป็นลายเหมือนมีหลังเป็นลายเหมือนปีกผีเสื้อเป็นคู่อย่างนี้ค่ะสามคู่เหมืนอนตุ๊กแกบ้านปะไม่เหมือนคะ่ะตัวจะเล็กกว่าตุ๊กแกบ้านลายจะเป็นลายจุด,จดๆเต็มๆไปหมดจะไม่มีแพทเทิร์นของลายชัดเจนเหมือนตุ๊กแกป่าซึ่ง ลายมันสวยงามมันก็เลยบางทีถูกจับไปเป็นสัตว์เลี้ยงบ้างเป็นนิสิตติดเห็ุอย่างเงี้ยค่ะคือลายเนี่ยจะแตกต่างกันเฉพาะตัวอย่างชัดเจนดังนั้นเวลาที่เราจะระบุตัวเงี้ยค่ะเราใช้ลายระบุได้เลย<อ>ซึ่งแต่ละตัวจะมีลายไม่เหมือนกันใช่ค่ะไม่เหมือนกันแล้ววิธีการสำรวจสำรวจยังไงสำรวจโดยอย่างเงี้ยค่ะ,รคะเราก็จะเดินตามทางสองอหาแบบสุ่มอะค่ะไปค่ะหาตุ๊กแก่กัน ก็คือเป็นงานวิจัยค่ะเพราะว่าออที่ผูกไว้คือเคยเจอใช่ค่ะนี่คือจุดที่เคยเจอก็จะผูกไวอ้อย่างนี้อะไรอะไรเปลืกเลยอะไรดนเอาวฮะตัวก่ะ ตัวอะไรครับอ๋อเจออีกแล้วไหนไอันไหนนะครับอันไหนโอ้ทางทานมาดูในจอไหมล่ะชัดเลยนะหน้าตาเข้ามา เมื่อกี้เราเดินมาจนสุดทางแล้วเราหาตุ๊กแกป่าไม่เจอเลยแต่ว่าเราเจอสัตว์ประลาดเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะมีอะไรบ้างนะคะอ,อัอมีจิ้งจกดินออมีตะขาบออขายา,ยาวแล้วก็มีแมงมุมหลายตัวเลยครับแต่ไม่เจอตุ๊กแกป่าครับซึ่งบางทีมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าเราไม่ได้สำรวจแบบ ละเอียดละเอียดใช่ค่ะมันเป็นการสุ่งขึ้นบางทีต้นไม้จะมีแค่ด้านเดียวแล้วก็ส่องได้แค่ด้านเดียวเนี่ค่ะบางทีเขาอาจจะเกาะอ,อีกข้างหลังบางทีเราไม่เห็น ในที่สุดก็เจอจนได้อืหายยากนะแต่ละตัวอม,มันอยู่ในป่ามันเหมือนกันหมดแล้วมันมีแต่ใบไม้หามไม่เจอแต่พี่เขาตาดีดีใจมากครับตอนแรกเนี่ยก็ไม่เจอครับตุ๊กแกป่าเหมือนปะเหมือนบ้านตุ๊กแกบ้านปะไม่เหมือนครับเออมันมีลายเขาดำไม่ค่อยชัดแต่ก็เห็นครับการเจอสัตว์ป่าในป่าถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะเพราะว่าหนึ่งเราไปกันเยอะขนาดนี้เขาต้องซ่อนก่อน แต่ว่าการเจอก็ถือว่าอย่างที่น้องบอกถือว่าเจอยากคือพวกหนูสำรวจกันมานานมากก็เจอแค่ไม่กี่ตัวแต่ว่าวันนี้มาถือว่าโชคดีมากค่ะที่ได้เจอตุกแกอยากเจอทัดหรือทัศอยากเจอตุกแกเนี่ยก็ไม <c oughs> ่อ,อยากเจอต <c oughs> <c oughs> ุกแกไม่กลัวเหรอเจอตุกแกไม่กลัวเหรอไม่ครับอืมมันน่ารักครับถ้ามันเอาขึ้นมาบนมือได้เอามา จำนวนของตุ๊กแกที่พบเจอในค่ำคืนนี้คงไม่ได้เป็นตัวชี้วัดปริมาณของตุ๊กแกทั้งป่าได้หรือสามารถคาดการณ์การสูญพันธุ์ของมันเนื่องจากปัจจัยหลายอยา่างทั้งจำนวนทีมงานที่เดินเข้าพื้นที่และการศึกษาวิจัยที่ยังไม่ครอบคลุมและไม่ได้จดบันทึกสถิติที่แน่นอนแต่มีสิ่งหนึ่งที่นักวิจัยในสแกราชได้พบเห็นเชิงประจักษ์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อวิกฤตโลกร้อนรุนแรงขึ้นสิ่งนี้ก็เริ่มลดน้อยลงทุกที้า oh, นมีี <c oughs> ตามันสวยมากเลยอ่ะพูกมีจริงอก็น่ารักดีนะน่ารักนุ่มันยังไม่นิ่งต้องใจไปเลยตะกั่ามันติดอยู่ที่มือทัดน่ารักจังเอามันไปปั๊ มแมลงนี่เป็นสัตว์ที่มีจํานวนเยอะมากที่สุดในโลกเทียบกับสัตว์อื่นๆบ้านเรานี่ผีเสื้อกลางคืนเฉพาะผีเสื้อกลางคืนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสองหมื่นชนิดนเรามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประมาณ260ชนิดนกหนึ่งพันเกห้าสิบกว่าชนิดสัตว์เลี้ยงคานอะไรพวกนี้มันมีมมมระดับระดับร้อยไงปกตินในป่าน,นี่มแมลงมันจะเยอะแต่ว่าที่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับของ ปรากฏการทางธรรมชาติหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดเราแรงมากๆเนี่ยหรือเขาเรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโนเนี่ยปลอยแรงประชากรมแมลงมันก็จะลดลงเพราะว่าเคยมีพวกนักศึกษาเขาเก็บข้อมูลมแมลงอยู่ mm. เก็บติดต่อกันเลยหลายปีแล้วในช่วงที่เป็นเอลนีโนเนี่ยประชากรมแมลงก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วเราอยู่ในช่วงนี้ช่วงเอลนีโนอีกช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างจะยาวของเราก็คือตั้งแต่ปีลากปี61มาเอลนีโนมาจนถึงปี62แล้วเข้าปี6 3สนี่ก็เป็นช่วงที่ยาวเพรานั้น ประชากรแมลงเราค่อนข้างจะน้อยเราก็จะเห็นเนี่ยเพราะพวกพิเศษกลางคืนไม่กี่ตัวอ่าถ้าเกิดบางปีเนี่ยมาบางทีนี่แมลงเต็มพืชเต็มจอเลยดูกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยะละะเวลาแมลงน้อยนี่มีผลกับปะะ่าไหมฮะระบบนิเวศของมันก็แมลงมันก็เป็นผู้ริโภคขั้นพื้นฐานในระบบนิเวศเป็นเป็นเป็น,ปนตัวแรกที่กินพืชใช่ไหมในห่วงโซ่อาหารเนี่ยระบบนิเวศคือพื้นฐานสุดรในก็พืชใช่ไหมพืชแล้วก็จะมีตัวมากินพืช ก็คือแมลงแมลงอ่ะเป็นแมลงขั้นพือนฐาเพราะนั้นแล้วก็จะมีหลายๆสัตว์อลไรนะเช่นมากินแมลงอะไรอะไรมั่งที่กินแมลงกบครับบกเขียดกินกากินไหมกินค่ะข้างเขากินไหมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออข้างเขาวบางตัวกินจะส่วนเรามีข้างเขาร้อยสามสิบชนิดส่วนใหญ่ประมาณสักร้อยชนิดเนี่ยจะกินแมลงเพราะนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็กินแมลงสัตว์เลื้อยคานก็กินแมลง สัตว์ถือน้ำส่วระบบก็กินมแมลงนก<ม>เพราะนั้นสัตว์สี่กลุ่มเนี่ยกินมแมลงทั้งหมดเพราะนั้นถ้าเกิดมแมลงเราน้อยลงมันก็จะกระทบต่อประชากรของสัตว์อื่นๆด้วย<ม>ใช่ไหม,มพอเราอาหารมันน้อยลงสัตว์ตัวอืน่นเขาก็ไม่ขยายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย<ม>พอรู้ว่าขยายพันธุ์มาลูกหลานก็จะไม่มีอาหารกินนะ<ม><ม>ครับเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพบริอากาศมันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศไปเรื่อยๆเท่าที่ทางพออดูเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องอภาวะโลกร้อนนี่ก็มีผลกับป่าไบาโอสเฟียร์ที่นี่แล้วใช่ไหมครับผมใช่ครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศเนี่ยกระทบต่อระบบนิเวศในภาพรวมทั้งหมดยิ่งช่วงการเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศเนี่ยจะทําให้ปรากฏการณ์พวกนี้มันรุนแรง<า>เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความถี่มากขน,นดาดไบโอสเฟียร์เรายังมีผลกระทบเลยก็จริงจริงไบโอสเฟียร์เราเทียบกับประเทศไทยมันก็ยังพื้นยังเล็กอยู่ครับพอเรามีประมาณห้าหมื่นไร่ประเทศไทยมี 322หรือ23ล้านไร่ประมาณนี้เพราะ<ม>เราพี<ม><ม>อยู่นิดเดียวเพราะนั้นมาก็กระทบไปทั้งหมดมที่นักวิจัยเรื่องตุ๊กแกป่าเขาบอกว่าตุ๊กแกป่าเนี่ยจำนวนประชากรมันน้อยลงเพราะว่า,มาแมลงน้อยลงพอมแมลงน้อยเพราะปรากฏการธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้ ผู้ล่าในห่วงโซ่าอาหารมีอาหารน้อยลงตามไปก็ทําให้ทุกอย่างมันหายไปจากระบบนิเวศเด่นดอกไม้สะเทือนดวงดาวใช่เพราะฉะนั้นนียมันเหมือนเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่มีผลกระทบซึ่งกันและกันซึ่งถ้าไม่มาก็จะไม่เห็นว่าจริงๆทุกอย่างมันเกี่ยวกันโดยที่เราไม่รู้ถึงความร้ายแรงของมัน ต้องซิฟเข้างหน้าเราว่าเคยเห็นค่ะเอามือเข้าข้างหน้าค่อยๆก่อนไหมนั่นแรกเบาๆเบาๆค่อยๆออกไหมออกไหว้าวได้แล้วสีม right ันสวยมีคนนิดหน่อยลายมันแบบว่าเจ๋งมากเลยอ่ะ Is A butterfly will close its wings w h n it's done Oh he likes you แรงๆเลยเออ กลับบ้านเอ้ยได้ได้ได้ไดากินเออนี่กล้วมแล้วเนี่ยค่ะนี่กล้วมมันเหนียวเหนียวผสมเกล็ดมาแบ่งพี่บ้างอ่ะเพราะว่าอันนี้มันไม่สุกหรอใช่เดิมอันนี้อร่อยเดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มดาวหลักๆที่เราเห็นนะคะตรงนี้เลยค่ะคนไทยค่ะจินตนาการว่าเป็นดาวไถ ตามอาชีพหลักของประเทศไทยก็คือเกษตรกรรมนะคะเกษตรรรนนั่นเองนะคเอาลองทายซิว่าสามสิบห้าเซนนี้อายุเท่าไหร่ห้าสิบปีเ0้าสิบปีร้อย <90. S 2> ปีเก้าสิบผลที่ออกมาเลขที่ออกก็คือสามร้อยเจ็ดปีสามร้อยเจ็ดปีตัวสามร้อยเจ็ดปี